จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะก็จะมีดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะน้ำมาเพียบเลย แล้วก็มีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไม่มีธาตุลมนะมีแค่ดินน้ำแล้วก็ไฟนะคะส่วนราศีเด่นๆมี High Priestess วัน จันทร์นะ Magician วันพุธ Devil มังกรนะแล้วก็ตุลคือ Justice นะก็เด่นวันจันทร์วันพุธมังกรแล้วก็ราศีตุลนะแล้วก็มีดิน น้ำไฟนะไม่มีธาตุลมนะจากหน้าไพ่อันนี้นะคะเขาเรียกว่า เป็นคนเจ้าเล่ห์นะฉลาดแกมโกงนะตอนนี้กำลังวางแผนหรือ คิดที่จะกลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะคือ8เหรียญนะมาสม่ำเสมอนะคะที่ผ่านมาคือมีความขัดแย้งนะคะหรือมีทะเลาะมีปากเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะหรือคู่แข่งเยอะก็ได้นะคะคืออาจจะวางแผนที่จะทำยังไงที่จะ ชนะคู่แข่งนะคะคือ5ไม้เนี่ยคืออาจจะมีคู่แข่งนะคะแล้วก็มีปัญหาจากรอบด้านนะคะ5ไม้เป็นการทะเลาะนะคะอาจจะมีมือที่3 4 5ได้นะคะJustice นะคะมีการตัดสินนะคะหรือว่า เลือกแล้วนะคะเขามีความรู้สึกว่า Queen of Wands คนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นมีเสน่ห์ทำงานเก่งนะคะแต่ว่า เขาเหมือนเป็นลักษณะของไม่ได้ให้สถานะนะคะเพราะว่ามันขยายด้วย High Priestess High Priestess คือถ้าไม่ใช่คิดถึงหลงไหลนะก็คือเป็นคนในความลับนะคะแล้ว Queen of Wands เนี่ยเป็นพวกไม่มีสถานะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นคนที่อิสระค่ะอิสระแบบ ไม่ได้ยอมอยู่ใต้อาณัติใครแล้วก็จะไม่ให้ควบคุมวงการด้วยค่ะส่วน King of Cup นะคะ ก็ทำให้อันนี้เขาก็เลยตัดสินว่าให้คนนี้นะอยู่ในแค่ความลับหรืออาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่าไม่ใช่คู่รักนะคะส่วน King of Cup เนี่ยนะคะเป็นไพ่ของคนเจ้าชู้คนคลั่งรักนะก็จะเหมือน9ถ้วยนะ9ถ้วยนี่ LGBT นะแต่นี้เยอะเลยนะ9ถ้วยมาตึมเลย King of Cup เนี่ยจะเป็นลักษณะของ อันนี้จะเห็นได้ว่าเขาเหมือนกับว่ามีลักษณะของ มีบุญกรรมร่วมกันกับคุณนะยังตัดไม่ขาดนะคะหรือไม่ก็ณตอนนี้นะคะมีทำอะไรที่ผิดแล้วไม่ได้บอกคุณอยู่นะเป็นธุรกิจสีเทาก็ได้นะคะหรือว่ามีเรื่องที่โกหกปกปิดไม่ได้บอกนะคะซ่อนไว้อยู่นะมีกิ๊กมีชู้อะไรอย่างนี้ได้นะ3ถ้วยนะ3ถ้วยมี ลักษณะของ third party ก็ได้หรืออาจจะมีข่าว งานมงคลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าพอมันขยายด้วย Devil เนี่ยมันน่าจะหมายถึงว่ามีลักษณะของคนหนึ่งที่ไม่มีสถานะนะคะที่เขารู้จักกันจากการทำงานแล้วยังหลงไหลมี passion อยู่กับข้างนอกอีกคนหนึ่งมีคนหนึ่งด้วยนะเป็นแนว friend zone นะคะ friend with benefit นะคะส่วนตัวเขาไม่แปลกเพราะว่าทั้ง King of Cup กับ9ถ้วยนะ9ถ้วยนี่คือเป็นลักษณะของ มีคนเข้าหาเยอะนะตัวท็อปเลยนะ9ถ้วยนี่คือเยอะมากนะหวานไม่ได้มี สถานะนะคือไปเรื่อยๆนะสายปาร์ตี้ drink นะคะ ฮอตมาก popular คนเข้าหาเยอะนะคะแต่ว่าเขาก็มีคู่รักหรือมีแฟนอยู่นะที่เขาคิดจะไปขอโอกาสอยู่นะในคือถึงจะมีเยอะแต่ว่ามีแฟนอยู่นะมีคู่รักอยู่นะแต่ว่างอกมา2คนค่ะคนหนึ่งที่ไม่ยอมเขาแต่ว่าเป็นลักษณะของไม่มีสถานะแต่เขาก็ตัดไม่ได้ส่วนอีกคนก็เป็น friend zone แล้วเป็นแนว ชู้ด้วยนะกิ๊กชู้นะถ้าเป็น Devil นะคะค่อนข้างออกแนวผิดศีลธรรมนะถ้าเป็น Devil นะก็เรียกว่ามี2คนนะอันนี้ก็ Justice 1ให้เป็นคนในความลับซ่อนไปละ1ไม่ได้เปิดเผยส่วนนี้ก็คือแบบมีความรู้สึก อันนี้เป็นแนว Devil นะคะเป็นพิศวาสตัดไม่ได้นะส่วนนี้เป็นคู่รักนะอีกคนที่เขาจะไปขอโอกาสนะคะเรียกว่ามีถึง3เลยนะคะ3คนเลยนะคะในขณะที่ตัวเองมี9ถ้วยอยู่นะจาก9หั่นออกมาเหลือ3คนเลยนะคะเข้ารอบ3คน อันนี้เป็นอดีตนะคะมีความวุ่นวายกำลังคิดที่จะกลับเข้ามาในนี้นะคะซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าทำงานในความสัมพันธ์นี่คือทำงานแตกออกมาสำหรับ3คนนี้หรือไม่นะคะก็จากหน้าไพ่ตรงนั้นเป็นประมาณนี้